เบาหวานขึ้นตาจอประสาทตาเสื่อม
บอกว่าอาจจะมีโอกาสบอดเฉียบพลัน
84 87คุณเปียก
โอ้แต่ก่อนมองไม่เห็นเลยเหรอครับ
ไม่เห็นต้องใส่แว่นต้อง
ชื่อบรรทมชื่นพิลมที่แรกไปหาหมอตรวจหมอบอกว่าเบาหวานขึ้นตาจอประสาทตาเสื่อมไปฉีดยา3 ครั้ง กลับมาก็ไม่รู้เรื่องว่าอะไรเลย แล้วก็ไปยิง <coughs> เลเซอร์ แสงเลเซอร์อีก2 ครั้ง ก็ไม่ดีขึ้นเลย จนมาเจอเนี่ย <coughs> ดีคอนแทคเนี่ย กินแล้วรู้สึกว่า มันดีขึ้นเยอะ มันเบาขึ้นเยอะจากอยากใหญ่ไม่รู้หายไปไหนแล้ว สบายใจได้เลย เขาแจ๋วจริงๆดีจริงๆ
84 87คุณเปียก
โอ้แต่ก่อนมองไม่เห็นเลยเหรอครับ
ไม่เห็นต้องใส่แว่นต้องใส่แว่นสายตาแถมใส่แว่นสายตาเลยยังจะไม่เห็นอีกด้วย
อ๋อ
เห็นไม่ถนัดอีกด้วยมันเป็นแบบผ่าๆกันน่ะ มันจับใจความว่าจะอันตัวนี้อันว่ายังไงก็ได้อันว่ายังไงไม่ได้
เดาเอา
เดาเอาแล้วนี่ไปจ่อง
พี่ชื่อฟ้าใส ตาเคยโดนสารเคมีอย่างรุนแรงจนสุดท้ายหมอ บอกว่าอาจจะมีโอกาสบอดเฉียบพลัน เป็นใกล้ๆดวงตาดำ พี่กลัวมาก แล้วก็หยอดวิดลูปมาเรื่อยๆหลายปีหยอดจนแสบตาและวิดลูปมันแพงมากแต่ก็ต้องทนเดี๋ยวก็ซื้อตัวนี้เดี๋ยวก็ซื้อตัวนั้นใครมาขายอะไรเราก็ซื้อแต่ก็กินไปมันก็ไม่ได้ดีขึ้น จนเราตั้งใจแล้วว่าสงสัยได้ตาบอดแน่เลย แก่มาจะทำยังไงแล้วก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเรามีตาเดียวจะอยู่ยังไงลองหลับตาเดินแล้วมันทรมานมากเลยใช้ชีวิตยากมาก แล้วต่อมาพี่ก็มาเจอดีคอนแทคพี่ก็เลยลองใช้ดูใครๆก็ว่าดีใครๆก็ว่าดีอ้าวเห็นในรีวิวเห็นใน Facebook นั่นแหละก็เลยซื้อมาใช้เสร็จแล้วซื้อมาใช้กล่องแรกก็รู้สึกดีแล้วกล่อง2กล่อง3ตามมาประทับใจเรื่องราคาน่ะไม่มีผลขอให้มันดีจริง ถ้ามันดีจริงกับตาเราอ่ะเท่าไหร่ก็ยอมแล้วเราว่าไม่แพงเลยใครว่าแพงก็คือกินแล้วไม่เห็นผลตัวนั้นแหละแพง
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค